นายใบ้โดดเดี่ยวกับองค์หญิงช่างจ้อตอนที่ 6 เธอคือยูนะ เธอทำแบบนี้ทำไมผมยังตั้งคำถามอยู่ภายในใจ ผมน่าจะไม่ได้ไปทำอะไรให้เธอต้องมาอารมณ์เสียใส่กันขนาดนี้เลย เธอมองต่ำลงมาที่ผมด้วยท่าทางโกรธและรังเกียจ ผมตัดสินใจที่จะไม่ถามอะไรออกไป เพราะสายตาของผมเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งที่ยืนเอามือเท้าประตูไว้และมองมาด้วยสายตาดูถูกเหมือนทุกครั้ง คนนั้นคือชุน ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว ผมค่อยๆลุกขึ้น คุณยูนะที่พูดมาหมายความว่ายังไงหรอ ผมลืมว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องนี่หว่า ยูนะกัดฟันดังกรอดกรอดด้วยความโกรธ ยกมือขึ้นชี้มาที่หน้าผมแล้วพูด ฉันเห็นนะว่านายหลอกพี่ฉันไปที่ห้องชมรมของนายนะ ผมมองไปที่ชุนที่ยังยืนนิ่งอยู่หน้าประตู แล้วก็ได้แต่คิดว่า เธอเองก็คงโดนเป่าหูโดยชุนด้วยสินะ แต่ยังไงก็ตามผมต้องแก้ต่างเพื่อเรียกคืนความยุติธรรมให้ตัวเองก่อน เพราะว่าผมกับคุณอายะเราเป็นแค่เพื่อนกัน ถึงบางครั้งผมจะมองเธอเพลินไปบ้างก็ตาม ทำไงได้เธอสวยขนาดนั้น ผมวิ่งไปหยิบสมุดในกระเป๋าของตัวเองพร้อมปากกา และเขียนข้อความเพื่อสื่อสารกับยูนะ ทำอะไรของนายนะ เพื่อที่จะสื่อสารกันได้อย่างสะดวก คงมีแค่วิธีนี้เท่านั้นแหละ ข้อความในกระดาษ ขอไลน์หน่อยครับคุณยูนะ ยูนะหน้าแดงขึ้น ก่อนจะเขียวและเริ่มม่วงจากความโกรธถึงขีดสุด ไอ้บ้านี่มันเป็นโรคจิตจริงๆด้วย คิดเหรอว่าฉันจะให้คนแบบแกไอ้โรคจิตน่ารังเกียจเอ้ย เลิกยุ่งกับพี่สาวของฉันเลยนะไอ้ตัวอุบาท แกจะทำแบบนั้นกับพี่สาวของฉันใช่ไหมฮะ ให้ฉันคุยให้ดีกว่ายูนะจัง ไอ้นี่มันเพี้ยนจนพูดไม่รู้เรื่องมานานแล้วแหละ ชุนพูดแทรกและเดินเข้ามา มืออีกข้างค่อยๆยกชายแขนเสื้อขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นเส้นเลือดและกล้ามเนื้อแขนที่ได้รูปสวยงาม เหมือนแขนที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่อง ไม่เหมือนแขนผอมแห้งของผม อยู่ณที่เห็นถึงกับมองตาค้างทั้งยืน ผมถอยหลังไปชิดสุดมุมห้อง ไม่มีทางเลยที่ผมจะสู้คนอย่างชุนได้ การต่อต้านไร้ซึ่งความหมาย ผมได้แต่ตั้งแขนป้องกันตัว สถานการณ์แบบนี้รับความเสียหายน้อยที่สุดคงเป็นประโยชน์มากกว่าสำหรับคนแบบผม อัก ผมถอยหลังชนเข้ากับขาโต๊ะเรียนจนล้ม โต๊ะเรียนล้มระเนระนาดเสียงดังสนั่น ผมใช้แขนรับแรงกระแทกจากการล้ม ตอนนี้แขนของผมดันยกไม่ขึ้น แย่แล้วซวยแน่ ถ้าเป็นแบบนี้โดนอัดเละไม่เหลือแน่ ปึง เสียงดังจากประตูบานเดิมดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้ทั้งห้องหยุดนิ่ง เหมือนเวลาได้หยุดลง ใครกันที่มา กลิ่นหอมที่ลอยมาแตะปลายจมูกของผมคุ้นมาก เหมือนกับ ฮารุโตะคุงเป็นอะไรไหมคะ คุณอายะ เธอมาที่นี่ได้ยังไงกัน คุณอายะตะคอกเสียงดังด้วยความตกใจ พวกเธอทำอะไรกันอยู่นะ เธอรีบวิ่งมาที่ฮารุโตะ เพื่อดูว่าเขาได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฮารุโตะคุงเป็นอะไรไหมคะ คุณอายะมาได้ยังไงครับ ผมยังพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม แต่อายะเข้าใจ พอดีฉันเห็นว่าฮารุโตะคุงไม่มาสักที เพราะมันเลยเวลานัดแล้ว เลยคิดว่าจะมาหาที่ห้องว่ามีปัญหาอะไรไหม แล้วดันได้ยินเสียงดังพอดีเลยรีบวิ่งมาค่ะ แบบนี้นี่เอง เสียงตอนทำโต๊ะล้มนี่สินะ แต่ไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องการกลั่นแกล้ง ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ ยังมีความเป็นมนุษย์เหลือกันอยู่ไหมคะ อายะหันหน้าไปทางชุนพร้อมพูดขึ้น แต่เพราะเธอรีบวิ่งเข้ามา จึงไม่ทันสังเกตว่ามีผู้หญิงอีกคนอยู่ในห้อง ซึ่งกำลังตกใจไม่แพ้กัน นั่นคือน้องสาวของเธอเอง อยู่นะ ทำไมถึงทำแบบนี้อยู่นะ พะพี่คะคือว่าเรื่องมันซับซ้อน คือว่าพี่ออกห่างจากไอ้โรคจิตนั่นดีกว่านะคะพี่ โรคจิตเหรอ เธอพูดอะไรนะยูนะ ฮารุโตะคุงน่ะเป็นเพื่อนของพี่นะ เขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นอยู่แล้ว เธออย่าใส่ร้ายคนอื่นโดยไม่มีหลักฐานนะ อายะขึ้นเสียงด้วยความโกรธ ก่อนจะหันมาสนใจอาการบาดเจ็บของผม เธอค่อยๆจับมือของผมเบาๆ ผมไม่รู้ว่าควรรู้สึกกลัวดีไหม แต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีสุดๆไปเลย ที่มีใครสักคนเป็นห่วงผมจากใจจริง ความเจ็บปวดที่เคยมีก่อนหน้านี้ มันเหมือนเป็นแค่มดกัดเบาๆเท่านั้น อยู่นะตกใจ ตั้งแต่เกิดมาพี่ของเธอยังไม่เคยขึ้นเสียงใส่เธอแบบนี้มาก่อนเลย ทั้งๆที่เธอก็แค่เป็นห่วงพี่แท้ๆ แต่ทำไมพี่ของเธอถึงต้องขึ้นเสียงใส่ ทำหน้าตาโกรธจัดขนาดนั้น ไอ้โรคจิตนั่นมันทำอะไรกับพี่กันแน่ อยู่นะช็อก ชุนมองทั้งสองฝั่ง ก่อนจะถอยมาหายูนะ ที่กำลังนิ่งอึ้งกับสิ่งที่เพิ่งเจอ เราไปกันก่อนเถอะยูนะจัง ไว้หาทางอื่นตอนนี้เสียงเริ่มดังแล้ว อาจารย์เวรอาจจะมาก็ได้ ชุนพูด ก่อนจะจับมือยูนะแล้วรีบวิ่งออกไป ส่วนผมกับคุณอายะ ไปที่ห้องพยาบาลเพื่อตรวจอาการบาดเจ็บ หน้าประตูโรงเรียน ฮารุโตะคุงกลับบ้านคนเดียวไม่เป็นไรแน่นะ ผมพยักหน้าบอกว่าไม่เป็นไร แขนผมไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่รับแรงกระแทกแรงไปหน่อยไม่กี่วันก็คงหาย ตอนนี้จึงยังใช้แขนข้างซ้ายไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรผมถนัดแขนขวาอยู่แล้ว ผมหยิบมือถือจากกระเป๋าอย่างยากลำบาก ด้วยมือข้างที่เหลือ พิมพ์ข้อความและกดส่ง ติ่ง ข้อความถึงคุณอายะ อายะเปิดมือถืออ่าน ขณะที่พระอาทิตย์เริ่มตกอย่างช้าๆแสงยามเย็นตัดผ่านตรงกลางระหว่างผมกับเธอ เราเหมือนอยู่คนละด้าน แต่สุดท้ายเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ ผมสัญญาว่าจะรับฟังเรื่องของคุณอายะเยอะๆเลยนะครับ สติกเกอร์ยิ้มกว้าง อายะยิ้มกว้างก่อนจะตอบกลับมา แน่นอนค่ะ จะเล่าให้ฟังเยอะๆเลย ใช่ ผมสัญญาว่าจะรับฟังเธอตลอดไป เราแยกทางกันกลับบ้าน แต่ผมไม่รู้ตัวเลยว่า มีรถยุโรปคันหรูแอบตามมาอย่างเงียบๆผมมักจะเดินกลับบ้านเป็นปกติ เพราะจากโรงเรียนถึงบ้านไม่ไกลเท่าไหร่ ระหว่างทางวันนี้ ผมเจอกับเจ้าแมวน้อยจากร้านเค้กตรงทางเลี้ยวใกล้ๆวันนี้มาเล่นไกลบ้านไปไหมอ้วนน้อย ผมเกาพุงอ้วนๆของเจ้าแมวร้านเค้ก เพราะตัวมันอ้วนมาก เนื่องจากได้กินดีอยู่ดี คนแถวนี้ถ้าได้เห็นเจ้าอ้วนตัวนี้ ก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปเล่น แต่วันนี้ผมแขนเจ็บ คงต้องรีบกลับบ้านก่อนนะ ผมมีเปียกแมวพกติดกระเป๋าตลอด ก็เพื่อเจ้าอ้วนตัวนี้ เรื่องนี้ทำให้ผมเคยโดนนินทา ว่าเป็นคนกินเปียกแมวตอนช่วงประถม ผมให้มันก่อนจะจากไป แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ อยู่ในสายตาของใครบางคน ฉันเชื่อใจฮารุโตะคุงอยู่แล้ว เธอเห็นไหมยูนะ เขาก็เหมือนคนปกติ ไม่ได้เป็นโรคจิตแบบที่เธอคิดหรอก ออกจะเป็นคนดีด้วยซ้ำเหอะใครจะรู้ กลับบ้านไปอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้ ยูนะ ยูนะทำนั่งคอตกอีกครั้ง หลังจากโดนพี่สาวขึ้นเสียงใส่ ถ้าไม่ติดว่าเขาพูดไม่ได้ ฮะพูดไม่ได้เหรอ